สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเนาะวันเสาร์นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ พอดีผมจะพาเด็กๆนะครับไปเที่ยวทะเลนะครับเนาะไปนอน ค้างคืนสักคืนนะครับเนาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปทิ้งไว้นะครับเนาะคือช่วงรอเด็กๆเขาอาบน้ำนะครับก็เวลานี้ก็นะเพื่อนๆพี่นะก็ เช้าหน่อยนะครับเนาะตีห้า สามสิบห้านะเพื่อนๆพี่นะตีห้าสามสิบห้านะครับเนาะ ก็ถ่ายคลิปทิ้งไว้นะครับเดี๋ยว ระหว่างเดินทางนะว่างๆเดี๋ยวค่อยลงคลิปนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ไม่รู้จะได้ลงกี่โมงนะครับแต่ถ่ายทิ้งไว้ตอนตีห้าสามห้านะ นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมนะครับ เป็น พระศิวลีนะครับนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับโทษทีนะครับวันนี้เช้าเช้าเบอร์นะพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อกวยนะครับหลังศิวลีนะครับเนาะ นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นองค์ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับเนาะก็คือเพื่อนๆพี่ก็รู้นั่นแหละนะครับ ผมลงพระสมเด็จหลังศิวลีหลวงหลวงหลวงพ่อกวยไป ก็หลายองค์นะครับแต่ที่เคยลงช่องช่อง YouTube ไปนะครับปิดไปหมดแล้วนะนะครับ องค์นี้ผม ก็มีเพื่อนๆทักมาผมก็บอกปิดปิดปิดอะไรไปแล้วนะเพื่อนๆนะแล้วองค์นี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับเนาะก็เลยอ่ะมาลงทิ้งไว้นะครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับหลังศิวลีนะครับ นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนาะ ก็อย่างที่ผมพูดนะเพื่อนๆนะพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะครับ เขาจะมีหลายโซนหลายเนื้อนะนะครับที่เรารู้ๆกันนะครับแต่นะครับที่ผมจะเล่นเนี่ยนะครับ จะเป็นเนื้อออกโซนนะครับเทียนเทียนนะเพื่อนๆนะครับเทียนเทียนแล้วก็มีไข่อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ มีไขความเก่านะนะครับ เพราะพระท่านนะครับศิวลีเนี่ยนะครับออกปีหนึ่งห้านะครับกับสองหนึ่งนะครับเนาะเห็นไหมครับ นะ ก็คือ พูดง่ายๆนะครับพระก็ต้องเก่าให้ถึงยุคท่านถูกไหมครับนะ ก็ดูนะครับแล้วก็เนื้อหาเห็นไหมครับเนื้อออกโซนเทียนเทียนอย่างเงี้ยไข่ๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ ส่วนตัวผมเล่นโซนนี้นะนะครับ ก็ด้วย ประสบการณ์การเล่นหาต่างๆมานะครับแล้วก็นะครับ ลูกค้าผมนะเพื่อนๆนะก็มีสายเฮียสายป่านะครับนะที่ เขาขอแบ่งบูชาไปนะนะครับมันก็มีหลายคนนะเพื่อนๆนะก็มีหลายสายเก็บสายขายสายพาณิชย์อะไรก็ต่างๆนะครับแล้วก็มีสายเก็บ เหมือนเก็บเป็นมรดกนะนะครับแล้วเขาก็ คือลูกเขาลูกชายลูกลูกชายไม่ได้เล่นพระนะครับเขาก็แบบสายสายเอาใบนะนะครับสายเอาใบเซอร์นะ ก็เอาเนื้อหาอย่างนี้ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับนะมันก็เลย ก็คือผมเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ต่างๆที่ ที่เฮียเฮียป้าป๋าเพื่อนพี่เขาแบ่งไปแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเออไปเช็คมานะสบายใจอะไรอย่างนี้นะครับใบเซอร์มันก็เลยทำให้แบบ นะนะครับผมก็เลยเล่นสายนี้ตลอดนะครับเนี่ยดูดีๆนะครับ จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับออกเทียนๆแล้วก็คาบไขความเก่าให้ถึงยุคนะพี่นะครับเนาะ นี่นะครับ นะ ก็พาลงกล้องส่องกันนะพี่นะครับเนาะ ก็ชมกันก่อนนะเพื่อให้ถ่ายถ่ายคลิปไปก่อนนะครับไม่รู้จะได้ลงคลิปเมื่อไหร่ก็เดี๋ยว ว่างๆระหว่างเดินทางนะพี่นะเดี๋ยวผม จะลงคลิป ไว้ไม่รู้กี่โมงนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็นะครับที่เราเห็นกันก็นะครับดูก่อนอื่นเลยก็ความคมชัดนะคุณวีนะนะครับ ความคมชัดนะครับ ก็คือการประณีตการสร้างพระแท้นะครับเนาะแล้วก็ เนื้อหาเนี่ยนะครับเนื้อผงน้ำมันเทียนเทียนแล้วก็เห็นไหมครับเม็ดมวลสารนะครับเห็นไหมครับ เม็ดดำนะครับเนาะเห็นไหมครับ เม็ดแดงนะครับอะไรนะ ก็เห็นไหมครับจะเป็นเกสรดอกไม้อย่างเงี้ยนะพี่นะ ผงธูปนะครับ แล้วก็ขาวๆเนี่ยไหมครับนะ มันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับขาวๆก็ ผงผง ผงพุทธคุณนะครับเนาะเห็นไหมครับ ก้านธูปเกสรดอกไม้มันก็เป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นสิ่งที่บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะนะครับเนาะมันก็เป็นเจตนาของผู้สร้างนะนะครับ ถูกไหมครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะมันเป็นสิ่งพวกนี้นะครับนะถ้าคนที่ที่ เขาศึกษาพระเครื่องนะพุทธวีนะเขาจะเข้าใจนะครับเนาะ เห็นไหมครับดิน ที่ประสูติพระพุทธเจ้านะครับดิน คาบไข่เสมาเห็นไหมครับมันจะเป็นสิ่งมงคลหมดนะพุทธวีที่เขาเอามาสร้างพระตั้งแต่โบราณนะนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะดูอีกทีนะครับเนาะ พระสมเด็จนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนาะหลังศิวลีนะนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยนะครับเนาะเนื้อผงน้ำมัน ออกเทียนๆนะพุทธวีนะแล้วก็มีไขความเก่าให้ถึงยุคอะนะนะครับ พิมพ์ใช่ความคมชัดมีนะพุทธวีนะความเก่าถึงนะครับ ดูหูนะครับผมนะดูหูดูพระเกศท่านนะครับดูวงแขนนะครับ สมส่วนนะครับเนาะมีมิตินะนะครับ นี่นะครับผม ก็ด้านข้างนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ ไขนะครับเห็นไหมครับไขความเก่านะครับที่ผมจะให้ความสำคัญนะครับเห็นไหมครับ ถ้าปีหนึ่งห้าเขาก็มีเป็นมีนะเห็นไหมครับ แต่ถ้าลึกกว่านี้ล่ะนะครับถ้าลึกกว่านี้ก็ต้องเยอะกว่านี้ถูกไหมครับนะ มันก็ต้องเกิดการทับซ้อนที่เยอะกว่านี้นะเป็นมีนะ ดูนะครับ เลขยันนะเห็นไหมคมไหมครับนี่นะครับ ดูนะครับนะเห็นไหมครับ กดกับตาลปัตรเห็นไหมครับนะตาลปัตรลึกเลยเห็นไหมครับนะ ยังทำโยมาให้แบบ ลึกเลยนะครับผมนะ เลขยันนะครับผม คมๆนะครับ ก็นะครับเนาะ ผมเนี่ยนะครับ ผมจะบอกตลอดนะครับนะว่าผม ชอบเครื่องรางนะครับผมมาจากผมเล่นพระมาจากเครื่องรางนะนะครับ ก็ผมจะให้ความสำคัญกับธรรมชาตินะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับ เพราะพระนะครับเนาะนะครับสมมุติ พระ สมเด็จโตนะครับเนาะหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อปานคลองด่านอะไรก็ช่างนะครับเกจิเก่าๆนะครับเนาะ สมมุติมีพระท่านมาองค์หนึ่งนะครับสมมุติมีพระท่านมาองค์หนึ่งนะครับเนาะ นะครับ จะดูพิมพ์ปุ๊บนะครับ ดูพิมพ์ดูตำหนิอะไรใช่นะครับส่วนตัวผมนะนะครับส่วนตัวผมนะครับ ดูพิมพ์ดูตำหนิอะไรใช่นะครับ แต่เนื้อหาผมดูไม่ใช่ผมดูไปไม่ถึงอ่ะนะครับมันจะแท้ไหมล่ะถูกไหมครับ อ่านะครับสมมุตินะอ่าเนี่ย สมมุตินะครับ เป็นพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ ปีสองสี่หกศูนย์สมมุตินะครับอ่ามีโค้ดตรงนี้นะไอ้มีตำหนิตรงนี้นะใช่นะอ่าสองสี่หกศูนย์นะครับ ถ้าเป็นแบบพิมพ์ใช่ตำหนิใช่ทุกอย่างนะครับแล้วเนื้อหาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆพี่ว่าใช่ไหม จะใช้ได้สบายใจจริงไหมนะครับเนาะ แต่ถ้านะครับ แต่ถ้า เออเนื้อหา ก็ไม่มีเดี๋ยวไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยว แต่ถ้าเนื้อหาแบบ จัดๆหน่อยนะครับสมมุตินะครับ อ่ะสมมุติเนื้อหาอย่างนี้แล้วกันนะคุณพี่นะ เนื้อหาอย่างนี้แล้วกันนะครับนะว่าอ่าเป็นปีนั้นเป็นปีนี้คือเนื้อหาท่านอาหลวงพ่อกวยนะครับท่านมรณท่านมรณภาพปีสองสองนะครับ นะครับก็คือดูเนื้อหานะครับ ถึงยุคท่านนะนะครับเนาะถึงยุคสมเด็จโตถึงยุคปู่เอี่ยมวัดหนังถึงยุคเสือพ่อปานคลองด่านถึงยุคพ่อทาอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับผมก็เลยให้อ่ะ ก็คือพิมพ์ที่ผมบอกนะครับพิมพ์ว่าดูเป็นของท่านนะครับเนาะแล้วก็นะครับ ดูเนื้อหาให้ถึงยุคของท่านนะครับให้ถึงยุคผู้สร้างอ่ะ นะครับเนาะ มันก็ มันก็เป็นแนวทางที่ มันก็เป็นแนวทางที่ที่ผมพยายามจะบอกเพื่อนๆพี่นะครับนะว่าเออผม ผมเล่นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะก็คือผม ให้ความสำคัญกับ เนื้อหานะคุณพี่นะครับเนาะ ที่ ที่การเล่นพระนะนะครับ ก็เลย จะพูดตลอดนะครับว่าธรรมชาติทุกอย่างนะครับมันมี มันมีธรรมชาติความเก่าของนะเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะครับสูตรท่านก็เนื้อออกเทียนๆใช่ไหมครับแล้วก็ไขความเก่านะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะ ถึงยุคท่านอะไรอย่างนี้นะครับดูนะความเก่ามันต้องดูได้ทั้งองค์นะนะครับ คนที่พิเคราะห์นะครับป้าป๋านะครับสภากาแฟเขาจะส่องทุกมุมนั่นแหละนะพวกนี้นะ ไม่ใช่ดูหน้าดูติ่งมีติ่งตรงนี้อ่าใช่มีขอบตรงนี้ใช่อเดไป ดูปุ๊บพิมพ์ไม่ใช่ แต่ไม่ดูเนื้อหาหรอกนะครับ พิมพ์ไม่ใช่ไม่ส่องเลยนะครับมันใช่ไหมครับ นะครับถ้าเป็นสายนั้นสายพาณิชย์ก็ไม่ว่านะครับเพราะเขาก็ต้อง เขาก็ต้องเอาที่เขาขายได้นะนะครับแต่ถ้าสายเก็บนะครับ สายสะสมนะครับผมไม่อยากจะให้มองข้าม เนี่ยนะครับความแบบนะดูมวลรวมนะครับเนาะ แล้วก็ดูความเก่านะครับเนาะความเก่ามันก็เหมือน เกมจับขโมยนะนะครับดูไหมครับนะดูเนี่ย เก่ามันก็ต้องเก่าทุกซอกทุกมุมนะคุณพี่เห็นไหมครับดูไขเห็นไหมครับ ดูการไล่ลำดับไขนะครับเนาะขนาดแค่ปีหนึ่งห้านะนะครับเนาะ นี่นะครับ นะความคมชัดต่างๆเห็นไหมครับ นะเส้นสายนะครับนะ ผิวไหวทั้งสายน้ำนะครับเนาะอ่า ก็โอเคนะครับเนาะวันนี้ ก็ถ่ายทิ้งไว้ก่อนนะเพื่อนๆพี่ๆนะก็จบก็ ตีห้าสี่สิบห้านะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะถ่ายทิ้งไว้ก่อนนะเพื่อนๆครับเดี๋ยว เวลาพักรถพักอะไรจะค่อยว่ากันแล้วค่อยลงคลิปนะครับผมนะก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ที่แวะรับชมแล้วก็กดติดตามกันมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ